สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่องโยฮันโยชิกันอีกครั้งนะคะ วันนี้แมลีจะพาไปพักผ่อนแบบชิลๆที่ SOP Cafe ค่ะ ร้านคาเฟ่สวยๆ ริมแม่น้ำแม่กลองที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ SOP Cafe ย่อมาจากคำว่า Sense of Place หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ อารมณ์ และความรู้สึกที่ทำให้ผู้ที่เข้ามาที่เนี่ยมีความรู้สึกดีค่ะเมื่อเราจอดรถเสร็จแล้วนะคะ เราจะเจอกับปากทางเข้าที่ทำเป็นอุโมงค์เล็กๆค่ะ ล้อมด้วยรั้วไม้ไผ่ทั้งสองด้าน ทันทีที่เราก้าวเท้าเข้ามาในอุโมงค์เนี่ย จะให้ความรู้สึกประหลาดใจค่ะ กับช่องแสงต่างๆภายในอุโมงค์ที่สถาปนิกเนี่ยต้องการเล่นกับแสงและเวลาทำให้แสงที่ผ่านเข้ามาในช่องแสงเหล่านี้เปลี่ยนรูปร่างรูปทรงทิศทางไปในทุกช่วงเวลาค่ะ ผิววัสดุของอุโมงค์เนี้ยเป็นเหล็กสนิมค่ะ สื่อความหมายถึงความเป็นธรรมชาติที่ไม่จำเป็นต้องการการดูแลมากนักค่ะ อารมณ์ดิบๆ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลและเวลาค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ คุณแม่ชอบลูกเล่นอันนี้ของสถาปนิกมากค่ะ อุโมงค์ตัวนี้ทำให้รู้สึกเหมือนว่าเราเดินผ่านทะลุกาลเวลาเข้าไปในที่เล่นแสงเป็นช่วงๆค่ะทำให้เราอยากรู้ว่าปลายทางของอุโมงค์เนี่ยจะเป็นอะไร และเมื่อเราเดินผ่านอุโมงค์ไปตลอดระยะทาง 50 เมตร สุดทางเราจะพบกับต้นกระทุ่มน้ำใหญ่ที่อยู่ตรงกลางของคาเฟ่พอดีค่ะ สถาปนิกจงใจใช้ต้นไม้เนี้ยค่ะ เป็นจุดนำสายตาค่ะ และเมื่อเราเดินลงไปที่ชั้นล่างนะคะ เราจะพบกับบ่อน้ำรูปวงกลมค่ะ น้ำในบ่อน้ำนั้นน่ะสูบขึ้นมาจากแม่น้ำแม่กลองนะคะ เพื่อที่จะให้กลมกลืนกับตัวสภาพแวดล้อมของคาเฟ่ค่ะทำให้น้ำในบ่อน้ำเนี่ยเป็นสีเดียวกับน้ำในแม่น้ำกลองค่ะ ซึ่งมันจะถูกเปลี่ยนไปตามฤดูกาลต่างๆค่ะ ในเรื่องของวัสดุนะคะ สถาปนิกผู้ออกแบบบริษัท Backyard Architect ต้องการใช้พวกวัสดุที่เป็นงานดิบๆค่ะ เช่น เหล็กที่เกิดสนิมเองตามธรรมชาติ พื้นจากไม้เก่าที่ไม่ได้ขัดสีหรือไม่ได้ตัดให้เกิดเป็นเศษ ซึ่งตัวผู้ออกแบบเนี่ยคิดว่าแบบนี้แหละที่เป็นเสน่ห์ตามกาลเวลาค่ะ ร่องรอยที่เกิดจากตามธรรมชาติทำให้ไม่ได้ดูเรียบเนียบมากจนเกินไปนักค่ะ แม่ลี่ว่าการวางผังของที่เนี่ยค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ มีการสร้างอุโมงค์ยาวขนาด 50 เมตร เป็นทางนำมาสู่คาเฟ่ ความรู้สึกในช่วงแรกตอนที่แม่ลี่เข้าอุโมงค์อะคะเหมือนจะรู้สึกว่าอึดอัดเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นกล่องเหล็กสนิมที่ทึบไม่ได้ติดไฟค่ะ มีเพียงช่องแสงธรรมชาติเป็นระยะ แต่เมื่อมาถึงสุดทางแล้วนะคะกลับพบพื้นที่โล่งกว้างขนาดใหญ่ทำให้ความรู้สึกตอนนั้นน่ะอารมณ์เปลี่ยนเป็นสดชื่นเลยค่ะ เมื่อเราเห็นต้นไม้สีเขียวใหญ่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเล่นกับความรู้สึกได้ดีเลยทีเดียว ส่วนตัวอาคารหลักของคาเฟ่นั้นนะคะ วางอยู่ด้านขวานะคะ ไม่บังวิวพาโนรามาของแม่น้ำแม่กลองค่ะ ตัวคาเฟ่เองเนี่ยก็จัดวางในลักษณะที่ไม่ได้ขวางวิว เน้นกระจกบานใหญ่ค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นวิวของแม่น้ำแม่กลองได้ตลอดแนวค่ะ การตกแต่งที่นี่นะคะ เป็นลักษณะเรียบง่ายดูสบายตาค่ะ โฟกัสไปที่ธรรมชาติเป็นหลักค่ะ ส่วนนั่งภายนอกนั้นนะคะจะใช้เป็น bean bag ค่ะทำให้เวลามีแขกนั่งอยู่เนี่ยไม่บดบังวิวค่ะ กลมกลืนไปกับธรรมชาติได้ดีเลยค่ะ และสำหรับอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะขาดไปเสียไม่ได้สำหรับคาเฟ่ในยุคปัจจุบันค่ะ ก็คือจุดถ่ายรูปค่ะ ซึ่งทางร้าน SOP นั้นน่ะวางระเบียงชั้น 2 ยื่นออกมาจากปล่องอุโมงค์ค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีรั้วกั้นใดๆค่ะทำให้ที่เนี่ยเป็นจุดถ่ายรูปที่ดูแล้วแปลกตาค่ะ จากที่อื่นมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของคาเฟ่แห่งนี้เลยค่ะ ถ่ายลง IG เนี่ยรับรองว่าแปลกไม่ซ้ำใครแน่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แมรี่ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แมรี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ